เป็นคู่ขวัญนะครับจากดวงใจเทวพรหมนะครับในตอนพรชีวันนะครับคู่นี้แฟนๆเห็นแล้วคือเคมีใจฟูนะอยากให้ทั้งิคู่นะครับกลับมาร่วมงานกันมากมายนะครับก่อนหน้านี้นะครับหลังจากละครจบนะครับเขาก็มีแฟนมิตคู่กันนะครับรวมไปถึงนะครั่บควงคู่กันไปเทศกาลหนังเมืองคานคุณผู้ชมประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ภาพยนตร์ตอนนี้ก็รอติดตามนะครับอีกไม่นานเกินรอนะครับกับปาล์มนะครับ
จร งน่ารักมาก ใช
Forever นะยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้แต้วจะยังจำกันได้นะครับคุณดิวปิ่นกมลใช่ไหมมีการลงรูปทั้งคู่นะครับแล้วก็มีการบอกว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษนะครับล่าสุดนะครับสิ้นสุดการรอคอยเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือนี่เลยมีการประกาศนะครับ
ค่ะ
photobook ครั้งแรกนะครับในโปรเจกต์สุดปังนะครับที่แฟนๆรอคอยกับ photobook นะครับ Love No Limit คุณผู้ชมที่บอกเลยว่าจะพาไปเปิดมุมมองใหม่ของความสัมพันธ์แบบไร้ขีดจำกัดไม่ใช่แค่ภาพถ่ายคู่กันธรรมดาคุณผู้ชมแต่คือโมเมนต์สุดฟินเกินต้านนะที่สำคัญนะเขามีคอนเซปต์ด้วยครับแต้วที่เต็มไปด้วยความสนุกซุกซนสดใสของเก้าแล้วก็พีพีนะครับที่เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่คือคนที่เข้าใจกันมากที่สุดแฟนๆนะครับที่อยากเห็นเคมีที่เข้ากันของทั้งคู่นะบอกเลยว่าเตรียมรอคอยกันได้นะแล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยมีการแบบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
exclusive ด้วยนะรอติดตามกั่นได้นะครับเชื่อว่าแฟนๆตอนนี้ไปซื้อหมอนกันได้ฟินจิกหมอนกันอย่างแน่นอนนะครับราคาก็เล่มละ980
ใช
บาทนะครับแฟนๆก็เตรียมพรีออเดอร์กันได้วันพุธที่30 กรกฎาคมนี้ถึงวันอังคารที่19 สิงหากรกฎาคม19 สิงหานะครับก็สามารถไปจองกันได้นะครับผ่าน
ค่ะ
www นะครับ thaiticketmajor.com นะครับ
ใช
แล้วก็พิ่เศษสุดนะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่สั่งจองนะครับ photobook นะเตรียมตัวลุ้นรับสิทธิพิเศษนะครับใกล้ชิดกับพี่เก้ากับน้องพีพีนะครับในงาน fansign ที่จัดขึ้นนะครับในวันที่ 25 กันยายน ส่วนเวลานะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งเราเชื่อว่าแต้วตอนนี้แฟนๆรอจับจองแล้วเพราะว่าสิทธิพิเศษเยอะมากนะได้ photobook ไม่พอนะครับยังลุ้นนะเป็นแบบว่า
รอแล้ว ใช่
fansign ไปร่วมงานกับพี่เก้ากับ่น้องพีพีอีกคุณผู้ชมโห
ใช
รอคอยกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีนะตอนนี้ก็เตรียมเงินกันให้พร้อมแล้วก็สวดมนต์รอกันให้พร้อมนะขอให้ทุกคนได้แบบว่าจับจองเป็น
ใช่เตรียมเงินให้พร้อม
photobook ของทั้งคู่นะเชื่อว่าแฟนๆรอคอยแค่ภาพที่เขาปล่อยออกมา
อืม ใช่ มานิดเดียวใช่มันแค่มาแค่แบบนิดเดียวแต่มันดีต่อใจมากแม่จ๋า
มันดีมาก จริง ใช่เห็นแล้วมีแต่ว่าสีชมพูเต็มไปหมดอ่ะ
เออคือแบบลุคที่เห็นก็มีชุดสีดำเนาะแล้วก็มีที่น้องเหมือนแบบออกชุดแนวสดใสสดใสนิดนึงอะไรอย่างนี้เชื่อว่าแบบแฟนๆน่าแบบเห็นนิดเดียวคือแบบพร้อมแล้วเนี่ยชุดเนี้ย่น่ารักมากแล้วดูสิแบบเออ
ใช่ ครับ นี ใช่มันดูมีแบบว่าความหวานความมุ้งมิ้งรวมไปถึงเคมี
ใช่คือเคมีดีจริงๆคือเห็นแล้วแบบอดเขินไม่ได้เลยอะ
ใช่